กอเอ้ยตัวแรกกอไก่ มีน้องคอไข่คอขวดตามมา คอควายมันมีสี่ขาคอคนเดินมาตามหาคอละคัง งองูตัวน้อยตัวใหญ่จอจานอยู่ไกลละชอชิงตีดัง ชอช้างมันมีมนต์คลังซอโซ่ยาวจังใจล่ามอย่างดี ชอเชอนี่อยู่เต็มผืนป่าย่อหญิงเก่งกล้างามลำโซพี่ไข่มงกุฎนี่เขาเอิญดอกชะดาต่อปะตักปักข้าเยาแหลมคมพอใดทอทานใช้ลองแน่แน่ทอบุญโทเป็นแม่ของพระนางสีดาทอผู้เฒ่าใจดีนักหนานอนเนนหลวงตาอยู่วัดด้วยกัน ดอเด็กสดใสเลิงล่าต่อเต่าเดินช้าทอถุงใช้งานหลวงของชาติคือทอทหารทอธงไทยโบราณใช้สีแดงมีร่องรอยนอหนูน้อยหากินตอนค่ำบ่ได้ไม่ค่าลำเป็นปุ๋ยลงสู่ดินปอป่าดินในน้ำบึงน้องพอผึ่งน้ำหวานสีท่องพอฟ้าย่องถึงหมอพอพานลงยางามเด่นพอฟันเอียงเอ็นต้องจัดไว้ให้ตรงพอสำเภาเล่นได้ตามประสงค์หมอมาแรงมันคงยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ยาวรอเรือจอดไว้ที่ท่ารอลิงกรอกตาวอแหวนแวววาวสอสาราพักหัวใจเหน็บหนาวสอฤาษีหนวดยาวสอเสือดาวใจขนองหอหีปองเงินคำให้อยู่ลอจุลาบินจูปักเป่ากลางหุนออ่างหล่นน้ำอังออกไปห้อนกหูกตาใสกลางคืนแล้วนอนแจ้ง